พี่น้อง หม่องเดียวสามดอก นี่นี่โรซี่นี่น่ะแน่นี่ยังมา กวนนะนั่งลงดีๆนั่งลงลูกนั่งลงนั่ง นั่ง โย มักสอดลู่สอดเห็นน้ำเฮาดีแท้ สามดอกตัดขาจ้ะพี่น้อง อืมอืมนี่นี่ ใส่กระตา ขามันเป็นเป็นหนอนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าไปแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้เอาเอาจ้ะพี่น้อง เอาแห้งพอเห็ดไข่จ้ะพี่น้องสามดอก ดอกน้อยๆนึงเก็บเห็ดไข่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่เกิดอยู่กลางหนทางจ้ะพี่น้อง ดอกแรกบ่งามดอก พี่จ้ะสองดอกก็พ่อนั่นอยู่จ้ะ มาสวยจ้ะพี่น้องมื้อนี้มึงเห็ดอันมันปูจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปู เห็ดไข่จ้ะพี่น้องเนี่ย ไข่ดอกน้อยๆ จ้ะ ดอกตะปอตะแปะ เอา จ้ะพี่น้องได้สี่ดอก เก็บมาน้ำทางดอกหนึ่ง ลูกถาจ้ะพี่น้องหัน ถ้าไปต่อจ้ะพี่น้อง พี่จ้ะพี่น้อง สองดอก สองดอกจ้ะพี่น้อง โอ้สามดอก บ่แม่นสองดอกจ้ะ เออเออ จ้ะ ดอกน้อยๆแกงแซ่บๆจ้ะดอกน้อยๆ จ้ะ เห็ดเผิงหวานดอกแรกของเสานี่จ้ะพี่น้อง ก็ยังเหลือตาเข้าเจ้าอยู่จ้ะมาสวยสิบ่เขาได้จังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ขอเตือนพี่น้องเด้อจ้ะเด้ออย่ามาสวย เพราะว่าต่างคนต่างก็พากันเก็บกิน คันมาสวยมันก็บ่ค่อยได้ จ้ะดอกแรกของเสานี่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดจ้าเห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือดกำลังสิออกอีกจ้ะพี่น้อง เอาคือเป็นจังซี่เอาเอาเอา โอ้ย แน่เอากับบ่ได้เห็ดผึ้งเลือดก็ได้โอ้ย มีหอดถัก ต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งเห็ดผึ้งเลือด ก้อยก้อยเห็ดอันนี้ต้มก้อยเด้อ แซ่บคัก นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า ทั้งนี้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ตัดขาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จ้า เห็ดผึ้งมาโรเน่มาโรเน่จ้ะพี่น้องมาโรเน่ นี่จ้ะแล้วก็มีเห็ด ผึ้งหวานจ้ะอยู่น้ำกัน จ้ะ ตัดขาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกนี้เอาจ้ะพี่น้อง จ้า พี่น้อง เห็ดดอกนี่บ่บ่รู้ว่าห้อยคนเตะหรือว่า ห้อยเฮีย <laughs> สงสัยสิเป็นห้อยเฮียจากถุงเข้าเจ้าจ้ะพี่น้อง เข้าเจ้ามาเก็บแต่เช้าเข้าเจ้าได้นะ เป็นห้อยเฮียบางทรง ห้อยเฮียหรือห้อยเตะนี่ล่ะจ้ะ เอาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกยังงามอยู่จ้ะ มาโรเน่ มาโรเน่จ้ะพี่น้อง มาโรเน่ จ้า นี่นะจ้ะพี่น้องลักษณะป่าก็ต้องดูก้ม ต้องดูก้มดูเงยจ้ะพี่น้องป่า กะ เป็นป่าไม้เตี้ยป่าไม้หก เนาะจ้ะ เห็ดยังบ่ทันได้ออกหลาย ออกเป็นบางจุดจ้ะ ลางจุดก็ออกหลายเติบ อันนี้บ่แม่น นั่นเลยบ่เห็ดผึ้งหวานเด้อจ้ะเด้อนั่น <laughs> สิว่าเอาเห็ดผึ้งหวานคือบ่เก็บไปสิว่า บ่แม่นเห็ดผึ้งหวานเด้อจ้ะบ่แม่น มันเป็นเห็ดขอนใหม่ชนิดหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้อง ป่า ดูกลมดูเงยจ้ะ หก มันเป็นป่าไม้น้อย ป่าไม้ต่ำๆนี่จ้ะ พาจ้ะพี่น้องไปต่อ จ้ะพี่น้อง นี่ดอกเดียว จ้ะ งามอยู่จ้ะนี่จ้ะพี่น้อง เหลืองพี่น้องเอ้ยเหลือง เป็นแมงพร้อมจ้ะพี่น้องเป็นหนอนนี่ค่ะ เอาไว้ข้างขึ้นบ่ได้ได้จ้ะเนี่ย คือเอาบ่ได้เลย ตัดออกจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เออเออเออยุ่งกัดดาก นี่จ้า เห็ดปวกฝรั่งจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกน้ำฝน เห็ดปวกน้ำฝน หรือว่าเห็ดน้ำฝนนั่นล่ะจ้ะ นี่จ้า ผัดแสบผัดแสบ นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า เมื่อวานบ่เห็นได้จ้ะเมื่อวานยังมาเห็นดอกอันเน่าๆมันอยู่นี่อยู่ เอาบ่ได้ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกมันคือจังแค่แค่จังสี่ล่ะพี่น้องเห็ดก็ได้ เห็ดมันสิเบิด ยามมันล่ะ ถ้ารอบใหม่หลังฝนตกเดือนหน้าพุ่นละจ้ะ บัดนี้น่ะ เราก็จะไปหาเล่มเอาเห็ดแต่ดำ ไปเรื่อยๆ เออเออเออยุ่ง จ้ะ จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า โอ้ย ยุ่งหลาย เออเออเอออืม แต่ว่ายุ่งทั้งพี่หลายแท้อยู่จ้ะมันหังบอ ตบยากคือจังบ้านเฮาบ้านเฮานี่ตบยุ่งตบยากเด้อจ้ะเด้อ อยู่นี่ บ่แค่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า จ้ เห็ดดอกนี่เอาจากพี่น้องเบิ่ง ทากกิน เห็นบ่จะดอกน้อยๆแน่ๆทากกินเบิดล่ะ จ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ทากกินเกลี้ยงมินลิน พุ่น พุ่นบ่ได้เลย ทากกินเบิด ทั้งพี่ก็มี ดอกน้อยๆแน่ๆมันนี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ทากกินไปละเห็นบ่ อืม บ่ย่าง บ่ย่างจ้ะหม่องเพราะว่าเห็ดยังบ่ทันได้ออกหลาย ไปต่อจ้ะ เห็ดดอกนี่ลี่จ้ะพี่น้อง แตกออกมาคักแน่ แตกคักแตกแน่ แต่ว่าเอาได้บ่ล่ะ คือเป็นสีนิ่มๆตัดขาเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้อง ก็ตายนั่นโอ้ย โทษเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย มันนิ่มซื่อๆจ้ะพี่น้อง ขาเป็นอันนี้ โอ้ยไปเป็นเสื้อซะ นี่จ้ะพี่น้องดอกนึงจ้า บ่แม่น เห็ดผึ่งขาลาย เห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้อง บ่มีเทละหลายดอก ได้เทละดอกสองดอกได้เทละดอก นี่จ้า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง ทั้งพี่จ้ะพี่น้องอีกดอกหนึ่งมึงดูดอกรถสีนี่แม่ มีอีกบ่ล่ะทางนั้น ตัดขาจ้ะพี่น้องบ้านี่ โอ้ยปวดขาแห้งเด้พี่น้องเอ้ย จมแต่ปวดขานี่ล่ะจ้ะ บ่แม่นปวดขาจ้ะพี่น้อง ปวดหัวเข่า ย่างหลาย ย่างหลายกับปวดหัวเข่า มันเหลืองจ้ะพี่น้อง เหลืองเหลือง จ้ะ ดอกนี่เอาอยู่จ้ะ ถ้ากินสิเบิดแล้ว งัดแต่งัด อยู่ในหากใหม่ โอ้ย ยุ่ง ยุ่ง ดอกนี้ก็เอาจ้าพี่น้อง ดอกนี้ดอกใหญ่แล้วใหญ่คักแล้วซ้ำนี่ล่ะ ดอกทั้งพุ่นทากกิน หลายแล้วเดี๋ยวย่าไปเอากัน นี่จ้ะพี่น้อง ทากกิน เอาได้บ่บุญนี่ ต้องตัดแล้วต้องขุดเอาแล้ว แล้วยังอยู่หน่อยหน่อยนึง จ้ะ จ้าพี่น้อง ทางเมื่อ สิเมื่อละจ้ะพี่น้อง ลูกสาวลูกชาย จ้าพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ได้อยู่จ้าพี่น้อง ได้เฮ็ดอยู่ จ้า พอกันคลิปไหมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้ออื่นจักสิพาไปสิได้ดอกจ้า เบิ่งก่อนเนาะหรือว่ามื้อแลงสิไปเบิ่งเฮ็ดแตรดำกับบ่แน่จ้าพี่น้อง เบิ่งก่อนเนาะจ้าเนาะตอนนี้ก็บ่ายโมงล่ะ จะได้ไปบ่ บ๊ายบายจ้า